ครั้งแรกที่ไปตรวจ ก็ไปตรวจว่าท้องจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ หมอก็อัลตราซาวด์เลย เพราะว่ามันวัดท้องได้ไงว่ากี่สัปดาห์กี่สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย หมอก็ถามว่าประจำเดือนหมดเมื่อไหร่ก็เกรดมันก็บอกไป เราก็นั่งฟัง
หมอจับอุลตราซาวด์ นะคะตอนนั้นน้องได้แค่ เซนนิดๆน่ะ แล้วก็ หมอบอกว่า น้องหัวใจเต้นปกติ ตอนนั้นก็ดีใจมากแล้วค่ะ
พอ ตรวจอัลตราซาวด์นั่นแหละโอ้โห น้ำตาแทบปริ่ม คือเราเห็นแบบลูกเราอยู่ในท้องอะไรเงี้ยเล็กๆเป็นจุดเล็กๆคือ7สัปดาห์มันแค่ ครึ่งของนิ้วก้อยอะไรประมาณนั่นแหละ 1.2 เซนอะไรประมาณเนี้ย เราก็เห็นแล้วก็ ดีใจไง
แล้วก็ หมอก็จับตรวจเลือดทั้งตัวเกดแล้วพี่ต๊อก ตรวจผลของ HIV ตรวจผลของ อะไรไม่รู้ว่าอีกประมาณ 4-5 ค่าเนี่ยค่ะเกดจำไม่ได้
เพราะว่าเราอายุเยอะกันแล้วไง30เลย35กันมาแล้วอ่ะ หมอก็แนะนำว่าต้องไปตรวจนะอะไรอย่างเงี้ยก็จัดการที่หมอหมดตรวจโรคตรวจว่าเราเป็นธาลัสซีเมียไหมหรืออะไรยังไงประมาณนี้แหละ พอปกติ พอตรวจเสร็จปุ๊บหมอก็ให้ผลแบบว่าปกติไม่มีภาวะหรือไม่มีการ เป็นพาหะอะไรทั้งสองฝ่าย
แล้วก็ โดนฉีดของเกดโดนฉีดวัคซีนเพิ่มอีก1 เข็ม แล้วก็อาหมอก็ให้ยามาทานก็ หลังจากที่ไปหาอาหมอ รอบแรก ก็ประมาณ 3-4 วันวันนั้นน่าจะประมาณบ่ายๆไปเข้าห้องน้ำแล้วฉี่ ทีนี้เหมือนเช็ดทำความสะอาดอะค่ะแล้วเลือดมันติดกับกระดาษทิชชู่คือตอนนั้นตกใจมากรีบวิ่งมาหาป้าแปม คือหมอก็แบบว่าให้รีบไปส่งหาหมอหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเลือดออกมาอะไรอย่างงี้เอาเสร็จแล้วปุ๊บก็โทรหา หมอหมอบอกว่ามันเป็นปกติของมดผังมดลูกมันขยาย แต่ก็ยังไม่สบายใจพอเลิกงานก็ไปหาหมอ อุลตราซาวด์ดูอีกที เอาบอกว่าหนึ่งห้ามเดินเยอะสองห้ามยกของหนัก สามห้ามเครียด แล้วก็สี่ห้ามมีเพศสัมพันธ์ค่ะ
ก็โดยปกติทั่วไปนะก็คนท้องอะเนาะ ก็ท้องโตขึ้นจากที่ว่าเราไม่เคยรู้ว่าพฤติกรรมของแบบ คนท้องเป็นยังไงไง บางคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะเป็นผื่นขึ้นหรืออาการแพ้ท้องแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเกด มันก็มีหลายสาเหตุที่ไปเคยไปถามเพื่อนมาเขาก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยจนเราแบบเราก็เป็นกังวลไง เราต้องไปหาหมอบ่อยๆอะไรเพราะเราไม่รู้เรื่องไง คนร้อยคนไม่เหมือนกันหมดไงการแพ้ท้องหรือไงก็มีก็สังเกตก็เปลี่ยนขึ้นเยอะ เปลี่ยนเยอะมาก เราก็ต้องแบบบางทีเราก็ อ่านใน Google ดูใน YouTube นิดๆหน่อยๆประมาณนั้น เพื่อให้ อ๋อเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้มี อารมณ์น้อยใจของคุณแม่ตั้งครรภ์อะไรประมาณนี้เหมือนว่าเราทำการบ้านเยอะขึ้นให้เราปรับกับเขา มากขึ้น
ท้องใหญ่มาก คือลูกอ่ะตัวเล็กนิดเดียวนะเกดน่าจะกินเยอะเยอะมาก แล้วก็ รู้สึก แค่ท้องละมั้งแต่ล่าสุดชั่งน้ำหนักก็น้ำหนักเท่าเดิมก่อนหน้าที่จะท้องนะ อาจจะคิดไปเองหรืออาจจะบวมน้ำ อืม ก็ ตอนที่ เอากางเกงมาใส่แล้วใส่ผิดพลาด รู้สึกตัวเองแบบ เฮ้ยทำไมอ้วนขึ้นขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยขนาดกางเกงที่เมื่อก่อนเราใส่แล้วเราหลวมอะคือหลวมแล้วเราต้องแบบใส่เข็มขัดอะ แล้วพอมา กลับมาใส่อีกครั้งนึงอะ ไม่ใช่ว่าใส่แล้วพอดีนะคือใส่ไม่ได้เลย แล้วมีอยู่วันหนึ่งต้องมานั่งเก็บเสื้อผ้าลงถุง ที่เราใส่ไม่ได้แล้วอะ มีความรู้สึกเหมือนกับ เฮ้ยเราเก็บไว้เนี่ยแล้วถ้าเราหลังคลอดอ่ะ ก็คิดนะว่าเสื้อผ้าพวกนี้เราจะใส่ได้อยู่ไหม แต่เรื่องว่า จะอ้วนแล้วน่าเกลียดไหมหรือจะโทรมไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเกดเป็นคนที่แต่งหน้าไม่จัดอยู่แล้ว คือตอนไม่ท้องก็ไม่ค่อยแต่งหน้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็น่าจะสวยธรรมชาตินะคะ
เดี๋ยวนี้อย่างว่ามียาบำรุงไง เกรดมันก็อ่านนะมันก็อะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ คือมันก็ไม่ได้แบบว่าจะ ย้วยจนถึงอะไรไงมันก็เป็นปกติของมันนะทุกวันนี้ก็เห็นนะ มันก็มีว่า บางทีเกดมันจะชอบโทรหาแม่ไง เนี่ยเกดเหมือนกับแพ้ท้องไปนู่นไปนี่เนี่ยจักรแล้ดำเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ย ทุกวันนี้แบบว่าเหมือนแม่เรานะโทรไปหาแม่เราอย่างเงี้ย แม่เราเหมือนกับเป็นหมอเลยทุกวันนี้ <laughs> ก็ไม่เข้าใจแต่ก็ก็เกดมันก็ฟังมันก็ใจชื้นขึ้นมามันก็ดีใจหน่อยไงก็ไม่ได้เป็นอะไรเพราะเดี๋ยวนี้มันมีครีมมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน ก็ไม่ได้คอยวอรี่เรื่องอะไรพวกนี้ ช่วงที่ผ่านมาแพ้ท้องเยอะนะ แต่มันไม่ได้เหมือนคนอื่นแบบว่าอยู่ๆก็ อาเจียนออกมาวันละหลายๆรอบคือมันแปลกไงคือแบบว่าที่สังเกตมา บางทีก็ ตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยกลับเข้าบ้านไป อาการแบบว่าง่วงๆซึมๆเบลอๆอะไรอย่างเงี้ยอยากอ้วกตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเช้ากลางวันไม่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยไงพอตกเย็นมาปุ๊บเหมือน พระอาทิตย์ตกดินปุ๊บแล้วแบบเริ่มหมดแรงอะไรอย่างเงี้ย วันเสาร์อาทิตย์ว่าหยุดนี่คือนอนทั้งวันเลย ก็ไปอ่านดูว่าเป็นเพราะอะไรก็บอก เข้าใจว่าคุณแม่พักผ่อนเยอะไง ก็ วันหนึ่งก็นอนได้ประมาณ10 กว่าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเราก็เลยเข้าใจตรงนั้นไง นี่แหละบางทีเราไม่เข้าใจเราก็อ่านใน Google หรือใน YouTube อย่างเงี้ยแหละ กังวลเหรอ กังวลนี่มีนะ มีมาก มี คือกังวลในเรื่องของเกต
ไม่นะ เพราะว่า คือตัวเกดเองอะเกดไม่ค่อยเป็นหวัดเป็นไข้อะไรอะไรอย่างเงี้ยเกดว่าร่างกายเกดอะแข็งแรง เกดเลยไม่ค่อยกังวลเรื่อง ว่าลูกจะสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ตรวจร่างกายนะผลเลือดออกมาทั้งพ่อและแม่ก็ไม่ได้มีอะไรน่าวิตกกังวลแต่ ล่าสุดที่ไปหาหมอมาค่ะเดี๋ยวเกดต้องตรวจดาวน์ซินโดรมของลูก หมอก็บอกว่า คือมันควรที่จะตรวจเพราะว่าเกดอายุเยอะแล้ว ตอนแรกหมอก็แนะนำว่าการตรวจดาวอะค่ะมันมีอยู่2วิธีคือ1เจาะเลือดที่โรงพยาบาลแล้วก็ ฟังค่าผลเลือดถ้ามันบวกเยอะก็ต้องไปเจาะน้ำคร่ำนะคะแต่อันเนี้ยหมอว่ามันมีผลเสี่ยงต่อการที่น้ำคร่ำเราจะแตกแล้วแท้งลูก ส่วน วิธีที่2ก็คือเจาะเลือดของแม่ไปคัดแยกระหว่างเลือดแม่เลือดลูกแล้วก็ตรวจดาว ก็เลยเลือกวิธีนี้กัน
จากคนที่ไม่เคยท้องไงแล้วก็มาท้องเราต้องบำรุงอะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามซื้ออาหารบำรุงให้ทุกอย่างอะไรเงี้ย ชดเชยกันแบบว่าถ้ากินไม่กินผัก แต่เดี๋ยวนี้ก็พยายามเขาก็กินตามที่เราบอกในผักใบเขียวอะไรเงี้ย ก็ดีที่เขาฟังรับฟังเราได้
คือเก๋ก็ไม่ค่อยได้เอาอะไรไม่ได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับแม่กับลูกหรืออะไรอย่างนี้เลยนะคะ นอกจากจะแบบ ทานเอาอะไรมาทานที่ออฟฟิศแล้วพี่เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยกินอย่างนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เก๋อะไม่ค่อยชอบแบบ มานั่งอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วส่วนใหญ่จะเป็นพี่ต๊อกมากกว่าที่ อ่านแล้วมาเล่าให้เราฟัง ผลไม้อะไรห้ามกินกับข้าวอะไรห้ามกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เรื่องกินยา คือเกดไม่ค่อยคือเกดเป็นคนทานยายากอ่ะ คือแกก็จะเป็นห่วงเรื่องเนี้ยว่า เราจะไม่ทาน แกก็แค่บอกว่ากินยาหรือยังทุกคืนถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันแกก็จะถามทุกคืนว่ากินยาหรือยัง
อย่างว่าก็คอยบอกเขาว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยเรา ยังมี อีกหนึ่งชีวิตในท้องเราที่เราต้องดูแลใช้ท่อหายใจร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้าใจ
ก็หลายเรื่องอะก็โค้กก็ไม่ได้กิน ของโปรดของเกดอะที่เกดชอบกินบ่อยๆอะคือเกดกินไม่ได้เลย เช่นเกี๊ยวกุ้ง แกงผักปัง ต้มยำไข่ปลา อือฮึอะไรที่แบบเกดกิน อยู่ประจำที่สั่งประจำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นปูอัดทอดอะไรอย่างเงี้ยเกดก็กินไม่ได้
ก็ เมื่อก่อนเคย คิดว่าตัวเองแบบว่า สามารถแบบลุยงานอะไรได้หมดอะ พอเดี๋ยวนี้กลับกลายเป็นว่าเรา ทำอะไรเราเหมือนกับว่าเราต้องระมัดระวังตัวเพราะเราทำงานแบบความเสี่ยงไง เสี่ยงมากบางที เราก็เป็นนักดับเพลิงอะไรอย่างเงี้ยบางทีบ้านไฟไหม้เราก็คิดหน้าคิดหลังแล้วว่าเอ๊ะถ้ากูเข้าไปปุ๊บ คานจะตกลงมาทับกูไหมอะไรอย่างเงี้ยเราอย่างเมื่อก่อนมันไม่มีอะไรไงคือเราก็ วู่วามได้อะไรเงี้ย กูไฟไหม้มากูไปละกูเข้าก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ละ ก็คิดหน้าคิดหลังมากขึ้น เป็นแบบความคิดเยอะเยอะเป็นคนที่คิดเยอะขึ้นดีกว่า
<laughs>
นอกจากเรื่องกินมีเรื่องอื่นไหม ที่มันทำไม่ได้แล้วที่ไม่ใช่ทำไม่ได้ที่ช่วงนี้ไม่ทำแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ได้ทำแล้ว
ก็ไม่มีปกติก็ไม่ค่อยทำอะไร
ใช่ ก็ไม่มีอะไร
คือมันอะ สามารถดูแลคนอื่นได้นะสามารถดูแลลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยเห็นไง ว่ามันดูแลได้มันดูแลเก่งนะ แต่ถามว่าดูแลตัวเอง มัน ก็ไม่รู้ว่ามันจะดูแลตัวเอง ดีกว่าที่ ดูแลลูกได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ คือมันอาจจะดูแลลูกดี แต่ดูแลตัวเองไม่ดี <laughs> อะไรเงี้ย ก็คือว่ามันเป็นปกติของเขานะ แต่ถามว่าเกดมัน รักเด็กไหมมันรักเด็กก็ยอมตรงนี้เขาเข้าใจว่ามันรักเด็กจริงๆดูแลตัวเองอะเดี๋ยวมันก็ดูแลตัวเองได้ไม่เป็นไร เราก็ไม่ได้มีคนอื่นอยู่แล้วไง
ที่ผ่านมาเราแทบจะไม่ได้ดูแลตัวเองเลยอะ แล้วเราคิดว่าเราจะดูแล ลูกในท้องให้แข็งแรงได้ยังไง
ก็กิน คือ ตอนนี้พยายามกินนมอยู่ แต่มันก็เกดอะกินนม ได้เยอะกว่ากินน้ำเปล่าทุกวันเนี่ย คือบางคืนเอานมมาดูดกินกับยาก็มี เพราะว่า เกดมีความว่ารู้สึกว่าเกดกินน้ำเปล่ากับยาแล้วมัน ขมอะมันกลืนไม่ลงเลยนะ ถามว่าจะบำรุงลูกยังไงตอนนี้ก็กินแต่ของมีประโยชน์ค่ะ ผักที่ไม่เคยจะเอาเข้าปากเลยทุกวันนี้ได้กินแต่ผัดผัก แล้วก็นมจืดนมจืดนี่ไม่เคยกินเลยก็ต้องมาหัดกิน
ความรักมันเราสองคนก็ดีอยู่แล้วแต่อยากให้แบบว่า มีความรับผิดชอบ มากขึ้น มากขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะว่า เราไม่ได้อยู่ด้วยกันสองคนไง เราก็มีตัวเล็กเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนนี้แหละคือรับผิดชอบให้มากขึ้น เรื่องทุกอย่างอะ เรื่องไม่ว่าการกินนี่นั่นนู่นเพราะอยู่กันเราถือว่าเราเป็นครอบครัวแล้วไงเราไม่ได้อยู่กันสองคนแล้วอะไรอย่างเงี้ย มีตัวเล็กขึ้นมาก็ถือว่าพ่อแม่ลูกละ ก็ถือว่าเป็นครอบครัวหนึ่งเหมือนกัน
ก็ วันที่เกดคิดและนั่งคุยกับตัวเองว่าถามตัวเองว่าเกดรักตัวเกดเองหรือว่ารักคนในท้อง คือตอนนั้นน่ะเกดกำลังจะกินยา แล้ว เกดคือคำถามเนี้ยก็ขึ้นมาในหัวว่าเออเนี่ยเกดรักใครอะไรอย่างเงี้ย แล้วผลสุดท้าย เกดก็หยิบยาขึ้นมากิน